ข้อ 17 นะคะ เขาบอกว่าสาร Y เจ้าสาร Y เนี่ยค่ะ ประกอบไปด้วย 3 ส่วน ก็คือต้องมี A A ใหญ่ B ใหญ่นะคะ แล้วก็ D dog ตัวใหญ่ ซึ่งเจ้าสาร Y เนี่ยสามารถสังเคราะห์ได้จากสาร X ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ส่วน คือ A เล็ก B เล็ก และ D เล็ก ตามรูปนะคะแสดงว่าสารตั้งต้นเนี่ยทางซ้ายก็คือสาร X และสารผลิตภัณฑ์ฝั่งขวาก็คือสาร Y ทีนี้มีการให้เราพิจารณานะคะ ปฏิกิริยาทั้งหมด 4 ประเภท คือปฏิกิริยาที่ 1-4 ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนส่วนต่างๆของ X ตามแผนภาพ ดูนะ ปฏิกิริยา 1 ปฏิกิริยา 1 ก็คือเปลี่ยนจาก A ไปเป็น E เปลี่ยนจาก A ไปเป็น E แปลว่าหลังเกิดปฏิกิริยาที่ 1 แล้วเนี่ย A ตัวเล็กเขาจะเปลี่ยนเป็น E ตัวเล็กก่อน จากนั้นและมันมี B ซึ่งแน่นอนมันเริ่มต้นจาก X ใช่ไหมคะ ก็คือ 2 อันนี้จะเกิดขึ้นพร้อมกัน 2 อันนี้จะเกิดขึ้นพร้อมกัน A เล็กจะเปลี่ยนเป็น E เล็ก B เล็กจะเปลี่ยนเป็น F ตัวเล็ก จากนั้นนะคะ เมื่อปฏิกิริยาที่ 2 ก็คือเจ้า E ตัวเล็กจะเปลี่ยนเป็น A ตัวใหญ่ A ตัวใหญ่นี่คืออะไร A ตัวใหญ่นี่คือส่วนหนึ่งของ Y ใช่ปะ แสดงว่าเราต้องอยากได้ ต่อมานะคะ และ F ตัวเล็กนะคะ จะต้องผ่านปฏิกิริยาที่ 3 จึงจะเกิดเป็น B ตัวใหญ่ ซึ่งก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของสาร Y นะคะ ต่อมา แต่หลังจากเกิดปฏิกิริยาที่ 3 แล้วเนี่ย เจ้า B ตัวใหญ่เนี่ย เขาสามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาต่อได้ เกิดเป็น G แปลว่าเราไม่อยากให้มันเกิดถูกปะ เราไม่อยากให้ตรงนี้มันเกิด เพราะว่า G ตัวเล็กอะ มันไม่ได้เป็นส่วนของสาร Y ใช่ปะ แสดงว่าเมื่อมันเกิดปฏิกิริยามาถึงตรงเนี้ย เราต้องหยุดมัน หรือเราต้องไม่อยากให้มันไปเกิดต่อ เพราะไม่งั้นเจ้า B จะเปลี่ยนไปเป็น B ใหญ่เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นตัว G เล็ก ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ และ D ตัวเล็กนะคะ เมื่อเกิดปฏิกิริยาที่ 2 จะเกิดเป็นสาร H และสาร H นี่เองนะคะ สามารถเกิดปฏิกิริยาต่อเป็นสารไปปฏิกิริยาที่ 4 เพื่อให้ได้ D ตัวใหญ่ นี่ก็คือ 3 ตัว A ใหญ่ B ใหญ่ และ D dog ตัวใหญ่ ที่พี่ไฮไลท์เอาไว้เนาะ เพราะว่า 3 ตัวนี้เขารวมกันเนี่ย แล้วเขาก็เกิดเป็นสาร Y ซึ่งเป็นสารผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการ มาดูคำถามเขาบอกว่าข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนเพื่อเปลี่ยนสาร Y ขอโทษ เปลี่ยนสาร X เป็นสาร Y ได้ถูกต้อง อ่ะ เราต้องทำยังไง ทีนี้เรามาสังเกตก่อนนะ เราสังเกตว่า ทุก choice เนี่ยบังคับเลย บังคับว่าต้องเริ่มจากปฏิกิริยาที่ 1 ทีนี้เรามาย้อนดูค่ะ ถ้าเขาเกิดปฏิกิริยาที่ 1 แล้วเนี่ย บังคับเนาะ เกิดปฏิกิริยาที่ 1 เนี่ย เราต้องได้ e เล็กกับ f ตัวเล็กมาก่อน ใช่ไหม ทีนี้ หนูดูนะ อันไหนที่เรา เหมือนแบบต้องระวัง ก็คือเราต้องระวังอย่าเพิ่งให้เขาเกิดอะไร อย่าเพิ่งให้เขาเกิด B ใหญ่ถูกปะ เพราะว่าการเกิด B ใหญ่เนี่ย เขาสามารถมีความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนเป็นตัว G เล็ก แล้วที่เราดูทั้งหมดเนี่ย เรายังไม่เห็นวิธีการที่จะเปลี่ยนจากตัว G เล็กกลับมาเป็นตัว B ใหญ่เลย แปลว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยเลยไปละ เลยป้ายนี้ไปละ สาร Y ก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิด อ่ะ ถูกไหม ฉะนั้นเราต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดตัว B ตัวใหญ่ก่อน ต้องไม่เกิดอะไร ต้องไม่เกิดปฏิกิริยาที่ 3 ดังนั้นปฏิกิริยาที่ 3 ต้องเกิดหลังสุด ต้องเกิดหลังสุด ในเมื่อข้อปฏิกิริยาที่ 1 เขาบังคับละทุกอัน ใช่ไหม แล้วเรามาดู choice ค่ะ มีแค่ choice ข้อเดียวที่ปฏิกิริยาที่ 3 เกิดหลังที่สุด เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบละ ข้อนี้ตอบ 2 อ่ะ ข้อนี้ตอบ 2 ทีนี้เรามาดูนิดนึงค่ะ ที่ก็ตอบ 2 นะ ก็คือข้อที่ 2 บอกว่าให้ทำปฏิกิริยาที่ 1 พอเราทำปฏิกิริยาที่ 1 เนี่ย เราได้ E กับ F และ E กับ F ละ จากนั้นไปทำปฏิกิริยาที่ 2 อ่ะ พอทำปฏิกิริยาที่ 2 ตรงเนี้ย แสดงว่าเราได้อะไร เราได้ A ตัวใหญ่ถูกปะ เพราะว่าพอเกิดปฏิกิริยาที่ 2 เนี่ย นี่ E มันเปลี่ยนไปเป็น A อ่ะ E มันเปลี่ยนไปเป็น A ตัวใหญ่ และนอกจากนั้น D อ่ะ ก็คือเจ้า 3 ตัวเนี้ย เจ้า 3 ตัวเนี้ย เขาอยู่ในสาร X ใช่ปะ โจทย์บอกมาว่าเขาอยู่ในสาร X นี่ ฉะนั้นถ้าเราใส่ปฏิกิริยาที่ 2 ไปเนี่ย ตัว D dog เนี่ย เขาจะเปลี่ยนเป็นตัว H เล็ก ถูกไหม เขียนตรงนี้แล้วกันนะ หลังจากปฏิกิริยาที่ 1 เราได้อะไร เราได้ E กับ F แต่หลังจากนั้นเมื่อเกิดเป็นปฏิกิริยาที่2เมื่อเราเกิดเป็นปฏิกิริยาที่2เราได้อะไรลูก หลัง อันนี้ได้เป็น A ใหญ่อ่ะซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากได้ถูกปะอ่ะได้ A ใหญ่ละทีนี้หลังเกิดปฏิกิริยาที่2ตัว D dog เปลี่ยนไปเป็นตัว H เปลี่ยนไปเป็นตัว H ทีนี้พี่แอบถามนิดนึง ปฏิกิริยาเนี้ยมันเกิดได้ปะ เกิดไม่ได้ เป็นปฏิกิริยาที่2แต่เกิดไม่ได้เพราะ มันจะเกิดได้เมื่อมันมี B ตัวใหญ่แต่เรายังไม่มี B boy ตัวใหญ่เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเกิดไม่ได้ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะข้อที่2บอกว่าต่อไปเป็นปฏิกิริยาที่4เด็กๆมาดูตอนนี้เรามี A ใหญ่ เนาะเรามี A ใหญ่เรามี F อยู่ใช่ปะ F ยังไม่เปลี่ยน F ยังเป็นเหมือนเดิม และเรามีอะไร ปฏิกิริยาที่4แล้วเรามีตัว H ใช่ไหมคะ ปฏิกิริยาที่4เนี่ยเขาทำให้ตัว H เปลี่ยนไปเป็นตัว D dog แสดงว่าตรงนี้เรามี A มี D และ F สุดท้าย นี่เราได้ตัวที่ต้องการ2ตัวแล้วนะ สุดท้ายเป็นปฏิกิริยาที่3 A ก็ยังคงเหมือนเดิมถูกปะเพราะว่ามันไม่มีอันไหนที่ A เปลี่ยนไปเป็นอะไรโดยที่ผ่านปฏิกิริยาที่3และ D dog ก็ยังเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เนาะ แต่เกิดอะไรขึ้น เกิด B boy ใช่ไหมเพราะ F เปลี่ยนไปเป็น B boy โดยใช้ปฏิกิริยาที่3ทีนี้เราสงสัยปะ อ้าวแล้ว B จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ไหม ไม่มันจบแล้วเพราะว่าเราจบที่ปฏิกิริยาที่3ไงคะ B เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็น G ได้ต้องผ่านปฏิกิริยาที่2เพราะฉะนั้นพอเรามีครบ3ตัวเนี่ยเรามี A ตัวใหญ่นะคะเรามี A ตัวใหญ่เรามี B ตัวใหญ่แล้วเราก็มี B dog ตัวใหญ่เนี่ย เราเรียกสารนี้ว่าสาร Y ฉะนั้นนะคะในข้อที่17อันนี้ตอบข้อ2นะคะ18นะคะนักเรียนจัดการทดลองเพื่อทดสอบการได้กลิ่นของผลไม้ทั้งหมด4ชนิด มีกลิ่นแอปเปิลนะคะกลิ่นกล้วย ส้มและมะม่วงนึกว่าเป็นแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มไม่ใช่เป็นมะม่วงจ้ะอ่ะโดยทดสอบการได้กลิ่นกับสารกลิ่นผลไม้ทีละคู่ดังรูป มีผลไม้ชนิดที่1อยู่ทางซ้ายผลไม้ชนิดที่2อยู่ทางขวาอันนี้ก็คือเป็นผู้สังเกตอยู่ตรงนี้เนาะโดย ผลไม้ชนิดที่1กับผลไม้ชนิดที่2เนี่ยเขาอยู่ห่างกัน10เมตรนี่เด็กๆดูนะคะตรงนี้ d เมตรหมายความว่าไงอ่ะพี่สมมุติถ้าสมมุติตรงนี้เป็น4เมตร ฝั่งขวาก็ต้องเป็น 6 เมตร อ่ะ อันนี้ก็คือความหมายของเขา พอเข้าใจไหมอ่ะ ลบก่อนเดี๋ยวงง ทีนี้ มาดูข้อมูลดังตารางนะคะ ข้อมูลดังตารางบอกว่า เมื่อนักเรียนเปรียบเทียบระยะทาง D ในการทดลองกลิ่นผลไม้ที่นักเรียนรับรู้ก่อนมีผลดังตาราง อ่ะ อุ้ย มีสีเหมือนที่เขียนเลย ถ้าสมมติระยะ D สมมติระยะ D นะคะ อ่ะ ถ้าระยะ D เป็น 4 ผลไม้ทางซ้ายนะคะ ผลไม้ทางซ้ายเนี่ย ผลไม้ชนิดที่1เป็นส้ม ชนิดที่2เป็นกล้วย ปรากฏว่าเขาอะไร เขาได้ยิน เขาได้กลิ่นของส้ม ใช่ปะ ก็แสดง เพราะว่าอะไรอ่ะ เขาอยู่ใกล้ไง ใช่ปะ แต่ถ้าเกิดเอาส้มกับมะม่วง ส้มก็ยังชนะ Apple กับส้ม ปรากฏว่า Apple ชนะ ใช่ไหม อ่ะ ถ้าเทียบตรงนี้ แอบเขียนกันนะ Apple แบบกลิ่นชนะส้ม อ่ะ เขียนอย่างนี้ก่อน เพราะว่าคำถามเขาคือให้เราเรียงลำดับกลิ่นผลไม้ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่จากอากาศในอากาศนะคะ จากมากไปน้อย ก็นี่ไง ถ้าเปรียบเทียบ Apple กับส้ม Apple ชนะ ทีนี้นะคะ ถ้าระยะทางเป็น 4.5 4.5 ก็คือ D ตรงนี้เป็น 4.5 ถ้าตรงนี้เป็น 4.5 ตรงนี้ต้องเป็น 5.5 อ่ะ เริ่มมีความใกล้เคียง ส้มก็ยังชนะ ส้มก็ยังชนะ แอปเปิลก็ยังชนะ เหมือนกับเมื่อกี้เนาะ ทีนี้ถ้า 5 กับ 5 อ่ะ คนละครึ่งละ ฝั่งซ้าย 5 ฝั่งขวา 5 มาดูใครชนะ ถ้าคนละครึ่งปรากฏว่ากล้วยชนะ อย่าลืมนะ เมื่อกี้ส้มชนะเพราะอะไร อยู่ใกล้ ใช่ปะ อยู่ใกล้มากกว่า แต่ถ้าเอามาระยะเท่ากันเนี่ย ใครชนะ กล้วยชนะ ใช่ไหม แสดงว่าถ้าส้มกับกล้วยใครชนะ กล้วยชนะส้ม ถ้าเอามาเท่ากันส้มกับมะม่วงใครชนะ ส้มชนะมะม่วง อ่ะ ส้มชนะมะม่วง อ่ะ แล้วถ้าแอปเปิลกับส้ม อันนี้ระยะเท่ากันใครชนะ แอปเปิล แอปเปิลก็ยังชนะส้มเหมือนข้อแรกใช่ปะ ทีนี้เราลองมาดูนะ เราลองเรียงคร่าวๆก่อน แอปเปิลเนี่ยชนะส้ม กล้วย ชนะส้ม แต่ไม่รู้ว่ากล้วยชนะแอปเปิลไหมยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ทั้งแอปเปิลทั้งกล้วยชนะส้ม และส้ม ไปชนะมะม่วง ซึ่งผลไม้มีทั้งหมด 4 ชนิด แปลว่าใครน่าจะเป็นอันดับสุดท้าย มะม่วง ใช่ปะ เป็นมะม่วง อ่ะ ทีนี้เอาใหม่ ถ้า 5.5 D คือ 5.5 ถ้า D ตรงนี้เป็น 5.5 ตรงนี้ต้องเป็น 4.5 ส้มกับกล้วย กล้วยก็ชนะ อ่ะแน่นอน เป็นไง อยู่ใกล้กว่า ส้มกับมะม่วง ใครชนะ มะม่วงชนะ แต่ตอนที่เขาอยู่ระยะเท่ากันอ่ะ ใครชนะ ส้มชนะ แสดงว่าข้อเนี้ย 5.5 เนี่ย มะม่วงเขาเป็นไง เขาชนะ เพราะเขาอยู่ใกล้ แอปเปิลกับส้ม โอ้โห number one ชนะเลย ถูกไหม เขาชนะเลย ทีนี้เราลองดูนะลูก ถ้าเอาใหม่ ถ้าเอา D dog เป็น 6 ฝั่งนี้เป็น 6 ฝั่งนี้เป็น 4 ส้มกับกล้วย ใครชนะ กล้วยชนะ มะม่วงกับส้ม อันนี้ส้ม อันนี้มะม่วง โอ้โห อันนี้ 6 อันนี้ 4 ใครชนะ มะม่วง มะม่วง ก็คือมะม่วงเนี่ย จะชนะได้ถ้าอยู่ใกล้ แต่ ถ้าอยู่ในระยะเท่ากัน เป็นไง ส้มชนะ ดังนั้นเราลองมาเรียงดู แสดงว่ามะม่วง ท้ายสุด ใช่ปะ มะม่วงอยู่อันดับท้ายสุด รองลงมาคือ ส้ม ใช่ปะ เพราะว่าส้มชนะมะม่วง แล้วใครชนะส้ม กล้วย อ่ะ กล้วย ชนะส้ม และใครชนะส้มอีก ใครชนะส้มอีก แอปเปิล อ่ะ เลือกยังไง มาดูนะ อันดับสุดท้ายต้องเป็นใครแน่ๆ มะม่วง ตัด choice ค่ะ ตัด choice ค่ะ เหลือ2ข้อ ถูกปะ และทั้ง2ข้อเนี่ย ใครมาอันดับ1 แอปเปิล แสดงว่าแอปเปิลชนะทุกคน ชนะใครด้วย ชนะกล้วยด้วย ถูกปะ เพราะเมื่อกี้เรายังหาคำตอบไม่ได้ว่าแอปเปิลกับมะม่วงกับ กล้วยใครชนะ แต่ choice เฉลยแล้วล่ะแอปเปิลคือ number one คือที่หนึ่ง แสดงว่าต้องชนะใคร ชนะกล้วยด้วย อ่ะ แสดงว่าแอปเปิลเป็นอันดับหนึ่ง รองจากแอปเปิลคือใคร คือกล้วย ใช่ปะ แล้วก็มาส้ม เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อที่ 4 อ่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อ 18 นะ ตอบ ข้อ 4 ค่ะ ข้อ 19 ข้อ 19 อันนี้ใจเย็นๆนะ คำถามเยอะนิดนึง แล้วก็แอบยากนิดนึงนะคะ แอลกอฮอล์เป็นสารที่มีโครงสร้างทางเคมี ประกอบไปด้วยคาร์บอนแทนด้วยตัว C ไฮโดรเจนคือตัว H อ่ะ และออกซิเจนคือตัว O เช่น CH3OH ประกอบด้วยคาร์บอน 1 อะตอม ก็คือมีตรงนี้มี C 1 อะตอม ไฮโดรเจนตัว H 4 อะตอมนะคะ อ้าว 4 ยังไงตรงนี้ 3 กับตรงนี้ 1 ค่ะ และออกซิเจน 1 อะตอม เมื่ออัตราส่วนระหว่างจำนวนคาร์บอน กับจำนวนออกซิเจนในแอลกอฮอล์มีการเปลี่ยนไป โดยที่ เขาแสดงมวลสูงสุดของแอลกอฮอล์ที่สามารถละลายน้ำในปริมาตร 100 กรัมได้ ที่จะละลายน้ำมวล 100 กรัมได้ จะเปลี่ยนแปลงดังตาราง จะเปลี่ยนแปลงในตารางนะ เราสังเกตอะไร หนูสังเกตอะไรลูก อันนี้มีคาร์บอนกี่ตัว คาร์บอน 1 ตัวใช่ไหม คาร์บอน 2 ตัว คาร์บอน 3 ตัว คาร์บอน 4 ตัว และ 1 2 3 4 5 คาร์บอน 5 ตัว ฝั่งขวาคือมวล ของเขาที่จะสามารถละลายได้ C1 ถึง C3 เนี่ย เป็นยังไงลูก มากกว่า 10 กรัม ถ้าหนูใส่แอลกอฮอล์ไปประมาณ 10 กรัมเนี่ย ละลายน้ำได้ดี แต่พอคาร์บอนเริ่มเป็นตัวที่ 4 ความสามารถในการละลายน้ำลดลง เหลือแค่ 9 กรัม พอตัวที่ 5 โอ้โห หนักเลย หนักเลยคือ 2.7 กรัม ในตรงนี้ค่ะ หนูสรุปได้ว่าไง ยิ่งคาร์บอน มาก ยิ่ง C มาก จะ ละลาย น้ำ ได้น้อย ถูกไหม โดยเฉพาะ C4 กับ C5 เห็นชัดเลยเนาะ จาก C4 เนี่ยละลายได้ 9 กรัม พอ C5 เนี่ยละลายได้ 2.7 กรัม มา อย่าเพิ่งกรี๊ดค่ะ อย่าเพิ่งตกใจ พิจารณาโครงสร้างของแอลกอฮอล์ต่อไปนี้ มีแอลกอฮอล์ X แอลกอฮอล์ Y และแอลกอฮอล์ Z หมายเหตุนะคะ เจ้าขีดตรงเนี้ยแทนการยึดเหนี่ยวของอะตอมคาร์บอน กับคาร์บอน และคาร์บอนกับ ออกซิเจน คือจริงๆแล้วเราเรียกว่ามันคืออะไร มันคือพันธะ พันธะเคมี คือเป็นเหมือนเป็นตัวยึดนะคะ ระหว่างอะตอม กับอะตอมเข้าด้วยกัน ข้อใด นะคะ เรียงลำดับแอลกอฮอล์ ตามมวลสูงสุดที่สามารถละลายในน้ำ 100 กรัมได้ถูกต้อง ก็คืออะไรคะ เขาถามว่าข้อไหนเรียง ความสามารถในการละลายน้ำ เพราะว่ามวลสูงสุด ของแอลกอฮอล์ที่ละลายน้ำได้ มันตีความว่าเป็นความสามารถในการ ละลายน้ำ นะคะ มวลสูงสุด แปลว่าอะไรลูก จากมาก ไปน้อย ใช่ไหม อันไหนที่สามารถละลายน้ำได้ดี เขาก็จะต้องมีมวลของแอลกอฮอล์ที่ละลายน้ำได้มาก อย่าเพิ่งกรี๊ดค่ะ โอ้ยพี่ข้อนี้มันดูเจ็บปวด ใจเย็นๆ เราสามารถทำคะแนนจากข้อนี้ได้ เรามาดูนะ แอลกอฮอล์ X ก่อน เด็กๆดูแอลกอฮอล์ X ก่อน จากตารางเนี่ยค่ะ เวลาเราไปสอบพวกสสวทอะไรเงี้ย เวลาเห็นโจทย์เราจะแบบ โอ้ ดูยากดี เราอ่านข้อมูลจากสิ่งที่เขาให้มาก่อน เพราะว่าในสิ่งที่เขาให้มาเนี่ย มักจะ มีคำใบ้อยู่ในนั้น แต่ว่าบางทีเราแบบ สติแตกไปก่อน โอ้ อะไรเนี่ย ใจเย็นๆนะ มาดูแอลกอฮอล์ X นะคะ แอลกอฮอล์ X เนี่ยเขามีคาร์บอนกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 มีคาร์บอนทั้งหมด 6 ตัว เราอย่าลืมที่เราเขียนเอาไว้นะลูก นี่เลยข้อมูลที่เขาให้เรามา ยิ่งคาร์บอนมากจะยิ่งละลายน้ำได้น้อย แต่ว่าอันไหนที่มีคาร์บอนเยอะๆ เขาก็จะละลายน้ำไม่ดี แต่อันเนี้ยเขาหาอันที่ละลายน้ำได้ดี แปลว่าหนูก็ต้องเรียงลำดับ จำนวนคาร์บอนก่อน ใช่ไหม แอลกอฮอล์ Y ค่ะ 1 2 3มีคาร์บอนทั้งหมด3ตัว โอ้แอลกอฮอล์ Z ปวดหัว นะพี่นับงี้1อ่ะพี่เขียนทับเลย1 2 3 4น้องคนนี้เป็นออกซิเจนนะคะไม่ใช่นะคะ4นะ5 6 7 8 9 10เท่าไหร่10ตัวเมื่อกี้บอกว่าอะไรลูก ยิ่งคาร์บอนมากจะละลายน้ำได้น้อย คาร์บอนมากจะละลายน้ำได้น้อย แต่เราจะหาการ ละลายน้ำ ดังนั้นอันที่จะละลายน้ำได้ดีต้องมีคาร์บอน น้อยที่สุด ใครน้อยสุด Y ใครน้อยสุด Y ตัดค่ะ ตัดค่ะ ทีนี้มาดู Z กับ X หรือ Z กับ X อะไรมากกว่า ความสามารถในการละลายจะมากถ้า คาร์บอนน้อย ซึ่ง X มีคาร์บอนอยู่6 Z มีคาร์บอนอยู่10ฉะนั้นความสามารถในการละลายน้ำของ Z ต้องมากกว่า ของ X ต้องมากกว่า Z นะคะอันนี้ตอบข้อ2ว่า Y X แล้วก็ Z เจอโจทย์อย่าเพิ่งกลัว ลองอ่านดูก่อน โดยทั่วไปเขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเขามักจะให้คำใบ้มาแต่ว่าเด็กๆอ่ะต้องอ่านก่อนโอเคไหม อันนี้นะคะข้อ19นะคะเราตอบข้อที่2ค่ะ